ใครที่เทรด Blitz ผ่าน Exnova ทางมือถือนะครับ แนะนำว่าให้เทรดผ่านเว็บไซต์นะครับ วันนี้ผมจะเทรดโชว์ให้ดูนะครับ เราจะเล่นแบบสูตร Fractal5 นะครับครับ เข้าไปที่ยอดนิยมนะฮะแล้วก็ไปที่ Fractal นะครับ สูตรง่ายๆครับ Fractal5 นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามชี้บนนะฮะให้เราทายสวนครับ เขียวให้ทายแดง แดงให้ทายเขียวเท่านั้นเองนะฮะสูตรนี้นะครับ เล่นผ่านมือถือผ่านเว็บไซต์เนี่ยจะบอกว่าเร็วมากครับ ตอนนี้ผมต่อผ่านเมาส์เลยฮะเหมือนเล่นผ่าน PC เลยครับเพื่อนครับอย่าลองดูนะฮะจะเล่นประมาณสัก3 win ให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอให้สัญญาณมาก่อนแล้วกันนะครับมาแล้วฮะ เราก็ทายเป็น put ไปครับเพื่อนครับ นี่นะฮะเขียวเนี่ยต้องทาย put นะครับ ได้ไหม กำไรไหมครับ โอเคแล้วฮะ1 win แล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูครับ ค่อนข้างเสถียรนะฮะแล้วก็มันเหมือน PC เลยครับเพื่อนครับ ลองดูฮะเนี่ยนะฮะผมทาย call เห็นไหมครับ กดปุ๊บมันขึ้นเลยนะ มันไม่หน่วงนะครับ ถ้าเล่นผ่านเว็บไซต์นะครับไม้หนึ่งเสียครับ เราไปไม้2ต่อเลยครับ ผมทาย call ไปเรื่อยๆนะครับ ตามสูตรครับ ผมมี6ไม้นะเพื่อนนะอย่าลองดูฮะว่าได้หรือเปล่านะครับ เสียไม้2ครับ ไปไม้3ครับ4 6 9ครับ สวนต่อ สวนต่อเห็นไหมครับ ขึ้นมา ขึ้นมา กำไรแล้วนะครับกลับไปที่ไม้1ใหม่ครับ เล่นสัก5 win เลยแล้วกันนะครับ อันนี้2 win แล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีนึงนะครับ ให้เพื่อนได้มั่นใจนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยแนะนำว่าเล่นผ่านเว็บไซต์ครับ ในแอปเนี่ยมันอาจจะหน่วงบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าเราเล่นผ่านเว็บไซต์ แล้วก็ต่อเมาส์แบบนี้เนี่ยโอ้โหเหมือน PC ครับเพื่อนครับ จัดไปเห็นไหมกดปุ๊บมาเลยนะฮะ มาตามสั่งมาตามสั่ง3 win นะโอเคจัดไปนะครับ มาดู win ที่4ครับว่ามาหรือเปล่านะครับ ไปไกลสุดไม้3นะฮะวันนี้เทรดโชว์นะครับ วันนี้ผมเล่น Bitcoin นะเพื่อนนะนี่นะฮะเล่น Bitcoin นะครับ ลองดูครับเครื่องนี้เครื่องเก่าผมนะฮะ แหมไม่ทันละกดตานี้เลยฮะ เดี๋ยวลองดูได้หรือเปล่านะครับ โมแต่ไปดู Bitcoin นะฮะสัญญาณมาเรียบร้อย4 win แล้วครับ เข้าไม้หนึ่งรัวๆนะ Fractal5 นะครับ แนะนำครับใครที่ยังไม่มี PC นะครับเล่นผ่านเว็บไซต์ทางมือถือนะครับ ต่อเมาส์เลยฮะเนี่ยต่อตัวนี้นะครับต่อแบบนี้นะครับเล่นเหมือน PC เลยครับเพื่อนครับ win สุดท้ายละนะครับก่อนที่จะจบกันนะฮะเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไปนะครับ ลุ้นครับลุ้นครับเนี่ยมันเล่นเหมือน PC ทุกอย่างเลยครับ มีเมาส์มีอะไรชี้หมดทุกอย่างเลยครับ อันนี้ผมใช้ Huawei Mate 9 Pro นะฮะ รุ่นเก่าแล้วครับแต่ก็ยังเสถียรอยู่นะฮะ น่าจะจบน่าจะจบ เรียบร้อย win แล้วนะครับเพื่อนๆหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะฮะขอให้ทำกำไรเยอะๆผ่านแอป Exnova นะครับ